กลัวค่ะกลัวคุณพ่ออยู่นะคะ ไม่มีเสียง <laughs> เสียง เสียงเล็ก พี่เดือนนะครับ ทั้งพี่เดือนทั้งพี่ชื่นใจนะคะคุณแม่ช่วยคุณพ่อไม่ได้เลยสักตัวเพราะว่าลองแล้วนะคะเมื่อเช้าไม่จำครับน้องดาวบอก ต้องพิสดารหน่อย อืม ดูนะคะสังเกตดูว่ามีอะไรออกมาค่ะ อ้าว ดูนะคะ เห็นสาวชื่นใจมาอยู่บ้านหน่อย มีทะเลนออกมาด้วยค่ะนี่ดูค่ะดู สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะมีหมอนแก้วน้ำ ปากกระเป๋าเสื้อใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมาอยู่กับเราช่องช้างพลายดาวมงคล และดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะคะ วันนี้บรรยากาศยามเย็นนะคะได้เวลาทำความสะอาดแล้วนะคะตอนนี้ตอนนี้แม่แป้ง คุณแม่ก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนหมูดาวคุณพ่อก็กำลังทำอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะไปถึงของนาทีบาดเสียวนะคะของชื่นใจ กับพี่เดือนนะคะตอนนี้ก็ต้องอาศัยคุณพ่อนะคะเพราะว่าพี่เสือเราไม่อยู่นะคะเพราะว่าพี่เสือไปกรุงเทพไปทำงานไปทำธุระนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อเราจะเข้าพี่ชื่นใจได้หรือเปล่าตอนนี้พี่ชื่นใจกำลังเดินวนซ้ายวนขวาเพื่อรอคนไปทำความสะอาดอยู่นะคะ ตอนนี้คุณพ่อเตรียมอะไรบ้างคะนี่จะไปทำความสะอาดให้พี่ชื่นใจนะคะเราไปดูกันค่ะ มีมีรถเข็นมีที่ตักขยะคาดไม้กวาดนะคะ เราก็ไปดูกันว่าคุณพ่อจะเข้าหาพี่ชื่นใจได้ไหมพี่ชื่นใจจะกลัวไหม ดูนะคะ ตอนนี้ คุณแม่น้องดาวก็ได้ไปบอก คุณตา คุณตาตุ๋ยเนาะกับคุณยายเจ๊กแล้วนะคะกับ คุณป้าโสนะคะบอกว่าตอนนี้ชื่นใจเป็นลูกสาวของพ่อเลินแล้วนะคะ ถ้าอยากได้ตัวคืนก็ต้องมาไถ่ถอนนะคะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้คุณพ่อทั้งเลี้ยงทั้งให้น้ำทั้งดูแลแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> อ้าวเป็นไงได้พี่สาวใหม่ดีใจไหมครับดาว มีพี่สาวมาอยู่ด้วยดีใจไหมครับ ไงครับดูนะคะดูนะคะ อ้าวกลัวค่ะกลัวคุณพ่ออยู่นะคะ ไม่มีเสียง <laughs> เสียง เสียงเล็ก พี่เดือนนะครับ ทั้งพี่เดือนทั้งพี่ชื่นใจนะคะคุณแม่ช่วยคุณพ่อไม่ได้เลยสักตัว เพราะว่าลองแล้วนะคะเมื่อเช้าว่าจะกวาดฟางที่พี่เสือเอามาให้ชื่นใจเล่นนะคะพี่ชื่นใจไม่ยอมค่ะไม่ยอมให้คุณแม่เข้าใกล้นะคะก็ต้องเป็นกำลังใจให้คุณพ่ออย่างเดียวค่ะตอนนี้รับภาระทั้งน้องเดือนแล้วก็ชื่นใจแล้วก็หมูดาวนะคะ สู้ไม่สู้ สู้สู้อ่าสู้สู้ไม่เต็มใจนี่หว่าขอเสียงดังๆหน่อยสิถ้าสู้นะ
เสือเสือ เสือไปเที่ยวป่าเสือ
ก็เรานี่แหละค่ะบอกน้องเสือเองว่าถ้าอยากให้พี่ชื่นใจเปลี่ยนสถานที่ก็มามาฝากบ้านเราได้ เมื่อไหร่อยากเอากลับก็มารับกลับไป เราก็ช่วยดูแลให้ได้ค่ะเพราะว่าทางเราก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่ที่บ้านเฝ้าลูกชาย พี่หลงไปช่วยพ่อเลย ดูค่ะลูกชายเรานะคะดูลูกชาย เอฟ ซี นะคะ ขี้แตกขี้แตนด้วยค่ะขึ้นไป บนแท่นไม้ด้วยนะคะ ดูค่ะ โอ้โห เออ ขี้ธรรมดาโลกไม่จำครับน้องดาวบอก ต้องพิสดารหน่อย อืม ดูนะคะสังเกตดูว่ามีอะไรออกมาค่ะ อ้าว ดูนะคะ เห็นสาวชื่นใจมาอยู่บ้านหน่อย มีทะเลนออกมาด้วยค่ะนี่ดูค่ะดู หาดูยากนะคะทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะ หาดูยากนะคะ
แม่
หืม
อย่าให้พี่ชื่นใจหลุดมานะพี่เดือนมันจะประมาณนึง
อ่า ดูค่ะ อ๋อ อ๋อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นเป็นขวัญตาแล้วครับดูค่ะมีตีทอง พอแนม พอแนมหรือไฟเจ้า โอ้ยหนาว ไอ้อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ
เฮ้ยใจขี้ของแม่
ไม่ไม่มันมันอย่างนี้ค่ะ โอ้โห เพิ่งได้เห็นชัดๆก็วันนี้แหละอ้วน ไง แม่มาทักทายผมทำไมดู ดู มาว่าผมทำไมผมอายนะ เดี๋ยวเราไปดูพี่ชื่นใจต่อค่ะหมูดาวอายแล้วค่ะตอนนี้ เห็นสาวหน่อยไม่ได้ทำเป็น โหมีกับเขาด้วยนะบิกาจูน
ว่าจะให้พี่ชื่นใจโชว์หน่อย ไอ้ไอ้ดาวโชว์ใหญ่
ว่าจะให้พี่ชื่นใจโชว์ แต่กลับเป็นหมูดาวโชว์แทนนะคะตอนนี้
ก็เริ่มเข้าได้แล้วครับ ก็ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ครับแต่เราไม่ไว้วางใจไงมาวันแรก ก็วันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ช้างนะครับเราต้องอยู่รู้คุ้นเคยก่อนนะครับไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเราจะเข้าไปเอาช้างเลยไม่ได้นะ
ทำความคุ้นเคยก่อน ให้ช้างสัมผัสกลิ่นตัวเรา รู้ว่าเราจะต้องจับต้องสัมผัสนะคะ
แล้วก็สิ่งแรกคือลืมขาดไม่ได้คือนี่ครับ
ของกิน
ของกิน
ต้องเอามาหลอกล่อเขานะคะเวลาเราจะทำความสะอาด
บางคนอาจจะเข้าใจว่าเออทำไมพ่อดูดาวทำไมเขาจับได้ ผมทีแรกผมก็ไม่มั่นใจหรอกครับของใครของมัน คือเราต้องอยู่ให้เขาเรียนรู้ถูกกินถูกอะไรก่อน
พูดง่ายๆว่ายังไงนะผัวใครเมียมัน
อืม
ต้องรู้นิสัยใจคอกันก่อน
ถามพี่เดือนถามว่าพี่เดือนดูไหม ถ้าถ้าสำหรับคนอื่นเข้ามาใกล้อาจจะดูบ้างแต่ว่าสำหรับกับพ่อกับแม่ไม่เคยทำอะไร อย่างชื่นใจเขาเคยดูไหมก็ไม่เคยครับแต่ว่าคือช้างจะไปปริมาณว่าคนอื่นเข้าไปใกล้เหมือนกับหมูกับหมาเรานี่แหละครับไม่ใช่ว่าผมพูดต่ำนะครับ อ๋อ
ส่วนพี่เดือนเราก็ยืนกินชิวๆนะคะไม่สนใจสาวค่ะ ลองแล้วนะคะเมื่อเช้าลองว่าจะเข้าไปกวาดช่วยพ่อน้องดาวนะคะ ชื่นใจไม่ยอมให้เข้าใกล้เลยค่ะพอเข้าไปหน่อยชื่นใจก็วิ่งมาหานะคะ ก็ต้องให้คุณพ่อทำคนเดียวนะคะตอนนี้
หลง หลงมาช่วยงานพ่อจน
มีมีพี่หลงค่ะมีพี่หลงไปไหนไปโอ้เมื่อเช้านะคะเขามาถ่ายทำพี่หลงก็ก่อกวนช้างตัวอื่นเขาร้องเปี้ยวเป้าเปี้ยวเป้านะคะต้องได้พากลับบ้านนะคะ
ไม่ได้ก่อกวนอะไรหรอกเขาเขาเขาก็อยากไปอยู่กับดาวแต่พอดี
ก็รู้ว่าอยากไปอยู่กับดาวไงไล่กลับบ้านก็ไม่กลับเพราะว่าน้องไม่กลับก็ต้องได้พาหมูดาว แล้วก็พี่หลงกลับบ้านกันนะคะ
อูดาวร้องอู
ร้องเพราะ
เราก็ร้องหายดาวไอ้ไอ้หลง
ไม่มีเพื่อนไงไม่มีเพื่อน
ดาวร้องหาพี่หลง
พอลงไปที่น้ำเขาก็ไล่พี่หลงขึ้นมานะคะเพราะช้างเชือกอื่นเขากลัว
นี่เดี๋ยวพื้นเรานอนลงเออ
ส่วนพี่หลงเราก็ติดติดเจ้าของติดหมูดาวนะคะ
ไปไปไปชื่นใจ ไป
ถ้าเกิดได้เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดคงจะผูกพันกันมากกว่านี้ค่ะนี่แค่พัดหลงมาอยู่นะคะ ไปไปเอาไม้กวาดไม้กวาดไปทำความสะอาดเร็ว คุณเช็คตัวยูด้วยนะ เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย
ทำไม
ก็ชื่นใจเดินบ่อยก็กลัวชื่นใจหลุด ไม่รู้ว่าจะไปตามหาชื่นใจได้ตรงไหนนะเนี่ย ตายพี่เสือด่าเราตายเลยมาฝากไว้ไม่ดู ไม่กล้านอนเลยเมื่อคืน
งานใหญ่เลยเอาฟังอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแอบดูนะคะไปแอบดูแอบดู มีไอ้นั่นออกมาไหมครับช่วงนี้เราต้องแอบดูหมูดาวบ่อยๆถึงจะเห็นนะคะถ้าไม่แอบดูมองไม่เห็นค่ะ งัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดเอาเต้นดีๆเอองัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด <laughs> วันเอ้ย ทำไปเรื่อยเปื่อยเนาะ เป็นไงครับ เป็นไงครับ เล่นคนเดียวครับพี่เสือก็ไม่มาสาวก็ไม่มีเล่นไปเลยครับคนเดียว อยู่ในช่วงกักตัวค่ะช่วงนี้ แต่ก็หายแล้วนะคะพี่เลิศรักเราก็หายดีเป็นปกติแล้วนะคะแต่ แต่ก็ยังว่าแหละค่ะมันยัง ยังไม่นานที่เชื้อจะหายหมดนะคะเราก็ต้อง อยู่ห่างๆกันไว้ก่อนค่ะ ช่วงระวังอันตรายนะคะช่วงนี้ เนาะอ้วนเนาะ เดี๋ยวไปดูพี่เดือนกับพี่ชื่นใจต่อดีกว่า อ้วนอายแล้วค่ะอ้วนอาย อายแม่แม่ เอฟ ซี ใช่ไหมลูก หนูอายใช่ไหมครับ
วันเจ็บมาพอดีเอาย่าม
วันนี้ควานพี่ชื่นใจก็มาแล้วนะคะ เออเอาขนหญ้ามาให้พี่ชื่นใจด้วยนะคะตอนนี้ มาแล้วค่ะ
เอาไปแล้วไปแล้ว เอาเอาโอ้ย
ผุนเพิ่นเห็นเจ้าของเพิ่นมาเพิ่นเห็นควานเพิ่นมาเพิ่นยางหวน
ถอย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  เดี๋ยวจะเอาให้กินเองหน่อยไว้มันเฮ้ย เฮ้ย
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เราช่องช้างพลายดาวมงคลและดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ